สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
โอเคสวัสดีครับเอ่อเดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าพี่ชื่ออะไรชื่อเล่นเรียนที่ไหนเลย
อ่าผมปูนะครับหรือว่าวีรศักดิ์พันนารีครับผม
อืม
เรียนที่ต่างจังหวัดครับผมอำเภอวังน้ำเขียว
อืมอ๋อ
จบโรงเรียนวังหมีแค่ม หกครับผมแล้วก็มาทำงานที่จังหวัดนนท์เลยครับ
แล้วแล้วแล้วเวลาเราทำงานโรงพยาบาลเนี่ยเราต้องเอ่อมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไหมไว้ไว้ให้อุ่นใจมีไหม
ก็มีครับผมก็มีเป็นพระเป็นอะไรห้อยคออะไรเงี้ยครับ
อ่าที่พี่ห้อยเอ่อไม่ขาดคอคือหลวงพ่ออะไร
อ่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับผม
ครูอย่างว่าเอ่อมีหลวงพ่ออะไรที่พี่บอกหลวงพ่อไปอ่ะ
ก็มีแขวนหลวงพ่อไปด้วยครับ
อ๋อประสบการณ์มีไหม
ยังยังไม่เคยมีครับ
อ๋อก็ยังไม่เคยมีใช่ไหมแล้วก็พระไอ้พระแถวบ้านพี่เนี่ยอืมในจังหวัดอะไรที่ดัง
ครับ เอ่อถ้าเป็นจังหวัดนครราชสีมาก็จะมีหลวงพ่อคูณดังครับแล้วก็เป็น
เออ
หลวงพ่อแต่ละอำเภอ
อ่า เอาพี่อยู่อำเภออะไร
เมื่อก่อนตอนผมตอนผมเรียนอยู่ ผมผมเรียนอยู่อำเภอวังน้ำเขียวครับ
ครับ
แต่ผมผมห้อยห้อย พระอำเภอคอนบุรีครับพระอำเภอบ้านเกิด
ครับผม
อ่าหลวงปู่นินครับผม
หลวงปู่นินตอนตอนที่พี่ห้อยอยู่เออท่านอยู่ท่านเสียไปแล้ว
เอ่อท่านเสียไปแล้วครับผม
อืม
เป็นพระน้าชายเอามาให้ห้อยเดินทางต่างจังหวัด
ครับอ๋อเป็นพระเหรียญหรือพระอะไร
เป็นพระ พระเนื้อตะกั่วเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมเป็นรูปใบโพธิ์
ครับ
เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมแล้วก็จะเป็นรูปใบโพธิ์แล้วก็มีรูปท่านนั่งนั่งอยู่ด้านในรูปใบโพธิ์
อืมความศักดิ์สิทธิ์ของท่านมันเกิด กับพี่โดยตรงเราลองเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไง
ก็ที่ว่าเคยเจอมากับตัวโดยตรงเคยแบบ สมัยตอนเรียนเนี่ยดื้ออะไรเงี้ยครับ
อ่า
เคยแบบข้ามจังหวัดไปจังหวัดอื่นอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วแบบ เอาสิ่งไม่ดีมาอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็แบบ เจอแบบตำรวจเขาแบบค้นตัวค้นอะไรเงี้ยแบบอธิษฐานขอขอให้รอดอะไรให้ให้รอดพ้นจากแบบ การตรวจค้นการอะไรต่างๆเงี้ยครับ
อ่า อ๋อแต่เราไปหลายคน
ไปสองคนกับเพื่อนครับ
อ๋อก็คือถ้าพี่รอดเพื่อนก็รอดด้วยเลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วพี่อธิษฐานว่าไง
ก็อธิษฐานว่าขอให้รอดกลับบ้านไปได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ จะแบบยกมือไหว้ขึ้นหัวอะไรเงี้ยเวลาผ่านวัดผ่านอะไรเงี้ย
อืมอ๋อไอ้คือจากมันไม่เชื่อมันก็ต้องเชื่อนะ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อตั้งแต่นั้นเราก็เลยเชื่อเลย
ใช่ครับ
แล้วเราแล้วแล้วแล้วหลวงพ่อนี่เนี่ยเอ่อที่พี่ห้อยอยู่แล้วองค์นั้นไปไหนละ
หลวงปู่นินองค์นั้นเป็นของน้าชายแต่ผมตั้งแต่กลับมาก็อยากจะขอน้าชายแต่ไม่ไม่ได้กล้าขอเขาแล้วพอดี
อืม
พอดีน้าชายโดนจับหลังจากกลับมา
ครับ อืม
ก็ก็โดนตำรวจเขามาจับไป แล้วก็พระพระน้าชายไปไว้บ้านน้าสะใภ้
ครับ
ก็เลยแบบไม่รู้เลยว่าตอนนี้ไปทางไหนแล้วอะไรทางไหนแล้ว
อื
ว่าหลวงปู่นินจะเป็นพระของอำเภอคอนบุรีครับพระดัง
อ๋อดังนะ
ของชาวบ้านอำเภอคอนบุรีที่นับถือกัน
อืมโอเคแล้วก็อยากถามพี่หน่อยว่า พี่มาวิ่งวินที่วินเนี้ยเอ่อวินนักบุญพี่เคยได้ยินข่าวเคยได้ยินข่าวตอนแรกเคยได้ยินข่าว แล้วพอวันนี้มาเจอตัวผมแล้วพี่รู้สึกไง
ก็โอเคครับถือว่าพี่คุยใช้ได้แบบ เป็นกันเองเป็นพี่น้องแบบ การแบบการคุยการแบบสนทนาแบบให้ความรู้ให้อะไรคือแบบ คือครบถ้วนหมดทุกอย่างเลยครับแนะนำการทำงานการอยู่ร่วมกัน
ครับ
หรือว่า กฎระเบียบอะไรต่างๆรับผู้โดยสารทำยังไงอะไรยังไงพี่เขาก็แนะนำให้หมดเลยครับ
ครับ อ๋อแล้วชอบไหมมันมีเรื่องทำบุญเข้ามาแทรกเรื่องส่งฟรีอะไรเงี้ย
ก็ก็ชอบครับผม
แล้วพี่ได้โดนส่งฟรีไปบ้างยัง
ตอนนี้ยังเลยครับพอดีเพิ่งมาขับวันที่สองวันนี้ครับ
อ๋อวันที่สองวันนี้นะฮะ
ครับผม
โอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่มากที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่นินนะฮะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับครับ
บริการส่งฟรีผู้พิการทางด้านสายตานะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ เบอร์ยี่ห้าไปส่ง วี ไอ พี นะคะ ทางด้านสายตานะคะ
ผมได้ทำการส่งผู้พิการ เข้ามาในซอยเรวดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป